ครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผม วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์กรรมการนะครับ พิมพ์กรรมการ ปี 97 นะครับ 2497 นะครับผม นี่นะครับ นี่นะลักษณะนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จดจำใบหน้านะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ จะมีความกลมแต่ไม่ได้กลมซะทีเดียวนะครับ ไม่กลมบล็อกนะ แล้วจะมีดวงตานะครับ ดวงตา เห็นไหมที่ขีดนะฮะคือเป็นดวงตานะครับ เม็ดตาของหลวงพ่อนะครับนะฮะ องค์นี้ค่อนข้างจะเห็นชัดนะครับ ผมเห็นชัดเลยนะครับ และด้านหลังนะครับ โดยทางกายภาพเนี่ย พระกดมือนะฮะก็จะมี ลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือเห็นนะครับ แล้วตรงหัวบนเนี่ยจะเป็นลายนิ้วมือที่รอยกดให้คอพับลงไปนะครับ พระจะมีลักษณะก้มคอนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนงัดเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยเพราะตอนงัดเนี่ย พระคอจะอ้านะครับ ตอนที่งัดที่ก้นนี้นะครับ คอจะอ้า พระก็เลยจะ เป็น ตรงนะครับ คนทำพิมพ์ก็ต้องมือกดตรงนี้ กดเพื่อให้คอติดกับตัวนะครับ ผมนะครับ นี่นะฮะดูนะครับ ดูช้าๆนะครับ ดูช้าๆดวงตาปากจมูกนะครับ ผมถ้าหน้ากลมกว่านี้คือผิดพิมพ์นะครับ พิมพ์หลวงพ่ออยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูแล้วก็จดจำใบหน้าให้ดีนะครับ ถ้าเราจำใบหน้าได้นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะ เล่นพระแท้นะครับ พระหลวงปู่ทวดปี 97 ได้นะครับ นี่นะฮะเนี่ยลักษณะนะครับ ผมจะคูณ2ให้ดู นี่นะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับ เนื้อพระเนี่ยนะครับ จะเป็นเกล็ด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 นะเกล็ดเกล็ดคล้ายๆไอศครีมที่ใช้สกู๊ปตักนะครับ นะครับเป็นเกล็ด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 นะฮะนี่แล้วก็จะมีขาวๆซึ่งเป็นคราบว่านนะครับคราบว่าน องค์นี้เลี่ยมไม่นานนะครับเพิ่งเลี่ยมนะครับ พระก็เลย คราบว่านอาจจะไม่ได้ขึ้นปกคลุมมากมายนะครับ เพราะว่า พระไม่ได้เลี่ยมมานะครับ พระเพิ่งมาเลี่ยมนะครับ นี่เนี่ยครับ พิมพ์กรรมการ 97 นะครับหลวงปู่ทวด ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดหัวใจให้กับบอสเด็กวัดแก้วนะครับ ยังไม่จบครับ เดี๋ยวผมมี ที่ยังไม่เลี่ยมให้ดูอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ยังไม่เลี่ยมนะฮะ สององค์เลยแล้วกันยังไม่เลี่ยม นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่งนะครับ นี้นะครับใบนี้อันนี้นะองค์แรกนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับนี่คือใบหน้าครับของ หลวงปู่ทวดปี97พิมพ์กรรมการนะครับผม แล้วก็องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สาม นะครับ นี่นะครับ ใบหน้าจะชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ แล้วบางนะครับบางนะครับจะไม่หนาเหมือนพิมพ์ A ใหญ่ทั่วไปนะครับ พระจะใช้มวลสารไม่เยอะนะครับ เนี่ยสังเกตเลยนะครับพระจะใช้มวลสารไม่เยอะนะครับ แต่ก็จะเท่ากันไม่เท่ากันนี่ก็แล้วแต่คนใส่นะครับผมนี่ นะครับนี่คือหน้ากรรมการนะครับกรรมการ97นะครับลองดู พิมพ์ A ธรรมดาดูนะครับพิมพ์ A ธรรมดาดูนะครับจะมีความหนา นะครับจะมีความหนานะครับแล้วก็ใบหน้าจะไม่ติดร่องรอยขีดนะครับผมเพราะว่าปั๊มที่หลัง นะครับจะหนาตึกเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ดีโชคดีมีรอยหักนะครับ ก็ทำให้เห็นมวลสารข้างในก็มันมีเม็ดขาวด้วยนะครับมีเม็ดสีขาวด้วย มีรอยหักนะครับผม นะครับ ก็จดจำใบหน้าให้ดีนะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดนะครับ ปี97นะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้กับป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ